โครงการ บารมีดีที่ตน ชุดนิทานชาดกสิบบารมี บารมีธรรมนำภูมิคุ้มกันให้ชีวิต บารมีที่สาม เนกขัมมบารมี เรื่อง เจ้าชายผู้ไม่กลัวมัจจุราช อโยฆรชาดก เรียบเรียงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชพลชัยพร ภาพประกอบโดย หม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ เสียงเล่าโดย ณภาพรไตรวิทย์วารีกุล
สวัสดีค่ะดีเจพี่อ้อยนภาพรนะคะวันนี้มีโอกาสได้มาเล่านิทานให้น้องๆฟังน้องๆรู้จักนิทานชาดกไหมคะนิทานแปลว่าเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาชาดกมาจากคำว่าชาตกะซึ่งแปลว่าการเกิดนิทานชาดกคือเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดของพระพุทธเจ้าค่ะตั้งแต่สมัยอดีตกาลและก็มีการเล่าโดยการสอดแทรกธรรมะตามไปด้วยเรื่องที่พี่อ้อยจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะอยากให้น้องๆฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงในชีวิตนี่เล่มนี้เลยค่ะนะคะเจ้าชายอโยคระกุมารเจ้าชายผู้ไม่กลัวมัจจุราช ลองติดตามได้เลยค่ะลุ้นระทึกขนาดไหนอยากให้ฟังไปคิดไปแล้วน้องๆจะรู้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตในโลกนี้ไม่มีใครสามารถหนีพ้นได้จริงๆสนุกมากลองฟังดู ในสมัยพุทธกาลแห่งพระพุทธโคดมนะคะเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณวัดเชตวันได้ทรงปรารภถึงการออกมหาภิเนษกรมหรือการสละกามสุข ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทรงออกบวชแค่ในชาตินี้นะคะแม้แต่ชาติก่อนๆเนี่ยก็เคยทรงออกบวชมาแล้วเช่นกัน พระพุทธองค์ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้ค่ะ ในสมัยอดีตกาล เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี มีพระมเหสีทรงพระครรภ์แก่ใกล้ประสูติครั้นในเวลาใกล้รุ่ง พระมเหสีประสูติพระโอรส ปรากฏมีนางยักษ์ แปลงกายมาขโมยทารกพระองค์น้อยไปกัดกิน เท่านั้นไม่พอนะคะยังแสดงความอาฆาตคุกคามชี้หน้าข่มขู่พระมเหสี ต่อมาพอมาถึงองค์ที่สองพระเจ้าพรหมทัตก็เลยมีการจัดแจงเลยค่ะหาคนมาอารักขาเพราะว่ากลัวจะถูกกัดกินอีก แต่นางยักษ์ก็ยังสามารถเข้ามาขโมยพระโอรสไปกินได้อีก เหตุที่เป็นเช่นนี้ค่ะเพราะว่าในชาติปางก่อนพระมเหสีกับนางยักษ์เคยมีสามีคนเดียวกันค่ะ แต่นางยักษ์เป็นผู้หญิงที่เป็นหมันแต่พระมเหสีเนี่ยมีลูกได้ ก็เลยทำให้นางยักษ์ในอดีตชาติโกรธแค้นด้วยความอิจฉาริษยา แล้วก็เลยตั้งจิตปรารถนาคือตั้งใจเลยว่าจะกินลูกของพระมเหสีทุกชาติไป ต่อมาพระโพธิสัตว์หรือว่าพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะทรงปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมเหสี ครั้งนี้มีพระราชโองการให้หาวิธีอารักขาพระมเหสีจากนางยักษ์ ทรงทราบความว่านางยักษ์เนี่ยกลัวใบตาลค่ะและก็เรือนเหล็ก พระเจ้าพรหมทัตก็เลยรับสั่งให้บรรดาช่างเหล็กสร้างพระตำหนักรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่โต ทั้งเสาหน้าต่างประตูล้วนทำด้วยเหล็ก พระตำหนักสร้างเสร็จในเก้าเดือนงดงามมีแสงสะท้อนระยิบระยับ สว่างดั่งแสงดวงประทีปอันลุกโพลงอยู่เป็นนิจ ครั้นแล้วพระมเหสีก็ประสูติพระกุมารในพระตำหนักนั้นอย่างปลอดภัย เป็นพระโอรสทรงพระนามว่าอโยคระกุมาร อโยคระกุมารทรงเจริญวัยในพระตำหนักเหล็ก ทรงศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาทุกแขนงจนมีพระชนษาได้สิบหกปี พระบิดาก็เลยตัดสินพระทัยจะทรงมอบราชสมบัติให้ จึงโปรดอัญเชิญพระโอรสประทับช้างมงคล ออกจากพระตำหนักเหล็กมายังพระราชฐานของพระองค์ อโยครกุมารค่ะไม่เคยได้ออกจากพระตำหนักเหล็กเลยแม้แต่ครั้งเดียวพอออกมาข้างนอกปั๊บตื่นตาตื่นใจ เมื่อทอดพระเนตรเห็นกรุงพาราณสีอันงดงามวิจิตร ก็ทรงแปลกพระทัยว่าเอ๊ะเราทำผิดอะไรนะ ทำไมพระบิดาจึงต้องกักขังเราไว้ในพระตำหนักเหล็กมาโดยตลอด อำมาตย์ทั้งหลายก็เลยกราบทูลความจริงให้ทรงทราบ อโยครกุมารพอได้ฟังเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องอยู่ในตำหนักเหล็ก ก็เลยดำริว่า เราอยู่ในครรภ์มารดามาตั้งสิบเดือน ออกจากครรภ์แล้วยังต้องถูกคุมขังอีกตั้งสิบหกปีเหมือนอยู่ในนรก แม้จะพ้นจากเงื้อมมือของนางยักษ์มาได้ แต่ก็ไม่มีทางที่จะพ้นความแก่และความตายไปได้ ราชสมบัติที่จะได้รับในวันนี้ ไม่น่าจะมีประโยชน์อันใด ก็เลยอยากจะออกบวชในป่าหิมพานต์ซะตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่า เมื่ออโยครกุมารทรงพบพระบิดาที่พระราชฐานก็เลยทรงขออนุญาตจากพระบิดาว่าจะไม่ขอรับราชสมบัติแต่จะทรงออกบวช พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสถามว่าเพราะเหตุใด พระโอรสจึงทูลตอบพระบิดาด้วยเหตุผลดังนี้ นรชนทั้งหลายจะยกพลโยธาต่อสู้กับความชราความเจ็บไข้ความตายย่อมเป็นไปไม่ได้ ง่ายๆก็คือคนทุกคนน่ะจะหนีได้หรือหนีความแก่หนีความเจ็บหนีความตายอันนี้เป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งมวลนี้ถูกความเกิดและความแก่เข้ามาเบียดเบียนไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระราชาผู้ปกครองรัฐทั้งหลายย่อมต่อสู้ราชศัตรูผู้มีเสนารูปร่างน่าสะพรึงกลัวจนเอาชนะได้ แต่ไม่สามารถจะชนะเสนาแห่งมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆคิดดูค่ะขนาดเป็นพระราชา ต่อสู้ใครก็ได้ที่เป็นศัตรูอันน่าเกลียดน่ากลัวแต่ก็เอาชนะได้ แต่ในที่สุดแล้วพระราชาไม่สามารถเอาชนะความตายได้ เพราะฉะนั้นอโยครกุมารจึงตั้งใจว่างั้นออกบวชดีกว่า พระราชาบางพวกแวดล้อมด้วยพลม้าพลรถและพลเดินเท้า ย่อมพ้นจากเงื้อมมือของข้าศึกแต่ก็ไม่อาจจะพ้นเงื้อมมือของมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆเห็นด้วยไหมคะพระราชาบางคนโอ้โห มีข้าราชการมีทหารอยู่ล้อมตัวไปหมด แต่ก็เอาชนะความตายไม่ได้อยู่ดี อโยครกุมารจึงใช้เป็นเหตุผลที่จะบอกกับเสด็จพ่อว่าถ้าอย่างนั้นขอบวชดีกว่าขอประพฤติธรรมดีกว่า พระราชาผู้กล้าหาญย่อมทำลายพระนครของศัตรูให้ย่อยยับได้ด้วยพลช้างพลม้าและพลเดินเท้า แต่ไม่สามารถทำลายเสนาแห่งมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดจะบวชประพฤติธรรม น้องๆลองคิดดูนะคะมีพระราชาเยอะมากที่สามารถไปตีเมืองของข้าศึกไปตีเมืองของศัตรูให้แพ้ราบคาบได้เพราะตัวเองเนี่ยไพร่พลเยอะค่ะแต่ที่สุดแล้วก็หนีความตายไม่ได้อยู่ดี ด้วยเหตุนี้อโยครกุมารก็เลยเอามาเป็นสาเหตุอีกหนึ่งข้อที่อยากจะบอกกับเสด็จพ่อว่างั้นขอบวชดีกว่า คชสารที่ตกมันย่อมเหยียบย่ำนครทั้งหลายและเข่นฆ่าผู้คนได้ แต่ไม่สามารถเหยียบย่ำเสนาแห่งมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม คชสารคือช้างอะค่ะและมันตกมันด้วยช้างตกมันจะเหยียบย่ำใครให้ตายคาเท้าก็ได้แต่ที่สำคัญต่อให้เป็นช้างตกมันก็ไม่สามารถหนีความตายได้เช่นกันเห็นไหมคะ อันนี้แหละค่ะที่ทำให้อโยครกุมารเอามาเป็นข้ออ้างอีกแล้วในการอยากจะขอเสด็จพ่อในการบวช นายขมังธนูแม้มีฝีมือที่ได้ฝึกฝนมาอย่างดีเป็นผู้ที่มีปัญญาสามารถยิงธนูได้ไกลแม่นยำและก็ไม่ผิดพลาดแต่ก็ไม่สามารถยิงต่อต้านมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดจะบวชประพฤติธรรม เห็นไหมคะคนที่เก่งธนูจะยิงอะไรมาเนี่ยแม่นไปหมดเลยแต่ที่สุดแล้วก็ยังหนีความตายไม่ได้อยู่ดีอโยครกุมารเลยบอกว่าอะไรก็หนีความตายไม่ได้ถ้าอย่างนั้นขอข้าพระพุทธเจ้าบวชและประพฤติธรรมดีกว่า สระทั้งหลายมหาปัตตภีและภูเขา จะตั้งอยู่นานสักเท่าไหร่ก็ย่อมเสื่อมสิ้นไป สังขารทั้งปวงนั้นเมื่อถึงกาลก็ย่อมจะแตกทำลายไป เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม เห็นไหมคะมีการยกขึ้นมาอ้างอีกอันหนึ่งคือเรื่องของสระจะเยอะแยะขนาดไหนก็ตามผืนดินแม้กระทั่งภูเขาใหญ่โตที่เราเห็นนะคะไม่ว่าจะตั้งอยู่นานแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องย่อยสลายไปอยู่ดี สังขารคนเราเหมือนกันเลยเมื่อถึงเวลาเราต้องแตกดับไป อโยครกุมารถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยบวชและประพฤติธรรมจะดีกว่า แท้จริงชีวิตของสัตว์ทั้งมวลเป็นของหวั่นไหว เหมือนแผ่นผ้าของนักเลงสุราและต้นไม้เกิดใกล้ฝั่ง นักเลงสุราเมื่อเห็นสุราก็ยอมเปลื้องผ้าแลกสุราได้ ต้นไม้ที่เกิดใกล้ฝั่งแม่น้ำเมื่อฝั่งพังลงไป ต้นก็ย่อมโค่นล้มไปด้วย ชีวิตจึงเป็นของหวั่นไหวไม่ยั่งยืนเพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อโยครกุมารค่ะพยายามยกตัวอย่างอีกบอกว่าชีวิตของคนสัตว์ทุกอย่างเป็นของหวั่นไหวคือมันเป็นของที่ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเหมือนกับแผ่นผ้าของนักเลงสุราค่ะนักเลงสุราคือคนที่ชอบดื่มเหล้าเยอะๆสามารถทำอะไรก็ตามให้ตัวเองได้ดื่มเหล้าถึงขั้นว่ายอมเปลื้องผ้าแลกกับการดื่มเหล้าได้เลยนะคะเช่นเดียวกันค่ะต้นไม้ที่เกิดใกล้ฝั่งแม่น้ำเวลาที่ฝั่งมันพังลงไปเนี่ยต้นไม้จะยืนต้นอยู่ได้ยังไงอะคะก็ต้องโค่นล้มตามไปด้วยทั้งหมดเขาถึงเรียกว่าเป็นของหวั่นไหวไม่ยั่งยืนและไม่แน่นอนค่ะ ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมร่วงหล่นฉันใด สัตว์ทั้งหลายทั้งหนุ่มแก่ทั้งปานกลางย่อมมีสรีระล่วงหล่นไปด้วยความชราฉันนั้น เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อโยครกุมารค่ะยกตัวอย่างผลไม้ที่สุกน้องๆทุกคนต้องเคยทานผลไม้อยู่แล้วเนอะถ้าน้องๆไม่ทานปั๊บตั้งทิ้งไว้เฉยๆวันหนึ่งมันก็ต้องเน่าอยู่ดีสัตว์ทั้งหลายเหมือนกันแม้แต่มนุษย์อย่างเราอะค่ะน้องๆเหมือนกันก็ไม่ใช่เด็กอย่างนี้ตลอดไปเดี๋ยววันหนึ่งน้องก็ต้องโตขึ้นหนุ่มขึ้นสาวขึ้นคนหนุ่มคนสาวก็ต้องแก่ขึ้นและพอถึงวันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อถึงพระจันทร์กันบ้างค่ะ พระจันทร์ราชาแห่งดวงดาว แม้มืดลงไปในข้างแรม กลับสว่างสดใสเต็มดวงในข้างขึ้น แต่วัยของคนไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อวัยล่วงไปแล้ว ไม่มีทางกลับคืนไปสู่วัยนั้นได้อีก ความยินดีในกามคุณของคนชราแล้วย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อโยครกุมารค่ะ ยกตัวอย่างพระจันทร์น้องๆเคยเงยหน้ามองพระจันทร์ไหมคะ วันที่เราเห็นพระจันทร์เต็มดวงสว่างสดใส และพอนานๆไปก็จะเริ่มมืดไปมืดไปมืดไปในข้างแรม วัยของคนไม่ได้เหมือนพระจันทร์นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามมาถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้ พี่อ้อยเองจะย้อนกลับไปสู่วัยเด็กเหมือนหนูๆก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มาถึงวัยหนึ่งก็ต้องร่วงโรยไป และต้องยอมรับในจุดนั้นด้วยว่าไม่มีวัยไหนอยู่กับเราอย่างยั่งยืน ยักษ์ก็ดี ปีศาจก็ดี หรือเปรตก็ดี โกรธเคืองแล้วย่อมเข้าสิงมนุษย์ได้ แต่ไม่สามารถจะเข้าสิงมัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆกลัวยักษ์ไหมคะ ยักษ์ ปีศาจ หรือว่าเปรตก็ตามที สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งน่ากลัว แต่เชื่อไหมคะ ไม่ว่าจะน่ากลัวขนาดไหน ก็หนีความตายไม่ได้อยู่ดี มนุษย์ทั้งหลายย่อมกระทำการบวงสรวงยักษ์ ปีศาจ หรือเปรตทั้งหลาย ผู้โกรธเคืองอยู่ให้หายโกรธได้ แต่ไม่สามารถจะบวงสรวงมัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ในสมัยก่อนนะคะน้องๆคะเวลาที่เราเห็นว่ายักษ์ปีศาจหรือเปรตทั้งหลายเนี่ยกำลังโกรธอยู่ เราจะไปไหว้ไปบวงสรวง ไปขอโทษเพื่อให้หายโกรธ แต่เชื่อไหมคะว่าเราไม่สามารถร้องขออะไรได้กับพญามัจจุราชหรือความตายได้เลย พระราชาทั้งหลายเมื่อทรงทราบโทษผิดแล้ว ย่อมลงโทษผู้กระทำความผิด ผู้คิดร้ายต่อราชสมบัติ และผู้เบียดเบียนประชาชนได้ตามสมควร แต่ไม่สามารถลงอาญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระราชาค่ะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจอใครทำผิดก็สามารถลงโทษได้ ใครที่จะมาคิดร้ายต่อราชสมบัติ พระราชาก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าให้ไปทำโทษยังไง แต่ทั้งหมดพระราชาไม่สามารถทำโทษมัจจุราช หรือไปทำโทษความตายได้เลย ชนทั้งหลายผู้กระทำความผิด ผู้คิดร้ายต่อราชสมบัติ ผู้เบียดเบียนคนอื่น ย่อมจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ แต่จะขอให้มัจจุราช ผ่อนปรน กรุณาปราณี ย่อมทำไม่ได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อ่ะ คราวนี้เป็นอีกฝ่ายแล้วค่ะ ใครก็ตามที่ทำความผิด คิดร้ายต่อราชสมบัติ หรือว่าไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย อยากจะขออภัยต่อพระราชา ก็ยังทำได้นะคะ แต่จะขอให้ความตาย ผ่อนปลน อย่าเพิ่งมาทำให้ฉันตายได้ไหม ขอไม่ได้จริงๆค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราขอไม่ได้ ทำไม่ได้ มัจจุราชมิได้มีความเกรงใจไม่ว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นผู้มั่งคั่งเป็นผู้มีกำลังหรือเป็นผู้มีเดชานุภาพมัจจุราชย่ำยีทั่วทั้งหมดเพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ความตายค่ะไม่ได้เลือกนะคะว่าออกคนนี้เป็นกษัตริย์นะเป็นพราหมณ์นะเป็นผู้ที่ร่ำรวยนะคนนี้มีพละกำลังมีเดชานุภาพจะต้องไม่ตายไม่ใช่ค่ะความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใครๆได้ทั้งหมด ราชสีห์ก็ดีเสือโคร่งก็ดีเสือเหลืองก็ดี ย่อมเคี้ยวกินสัตว์ใดๆก็ได้ แต่ไม่สามารถเคี้ยวกินมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆกลัวเสือกินไหมคะ สิงโตเสือจะเป็นเสือประเภทไหนก็ตามมันเคี้ยวกินสัตว์อะไรก็ได้เคี้ยวกินเรายังได้เลยค่ะแต่ไม่สามารถเคี้ยวกินความตายได้อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อโยครกุมารยกขึ้นมาอ้างกับเสด็จพ่อเพื่อจะขอบวช นักเล่นกลย่อมลวงในตาคนด้วยกลมายาให้หลงเชื่อได้ แต่ไม่สามารถจะลวงมัจจุราชให้หลงเชื่อได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆเคยเห็นคนเล่นกลไหมคะเราจะงงมากว่าเขาทำได้ยังไงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถหลอกตาของเราได้แต่ในที่สุดจะเล่นกลเก่งแค่ไหนก็ตามไม่สามารถหลอกลวงความตายให้หลงเชื่อได้ อสรพิษที่มีพิษร้ายเมื่อโกรธขึ้นมาสามารถกัดมนุษย์ให้ถึงตายได้ แต่ไม่สามารถขบกัดมัจจุราชให้ตายได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม น้องๆกลัวงูไหมคะระวังนะเวลาเห็นงูเนี่ยหนีให้ไกลๆเลยเพราะมันสามารถฉกกัดมนุษย์ให้ถึงตายได้แต่งูฉกความตายไม่ได้ และที่สำคัญในถึงวันหนึ่งงูก็ต้องตายเช่นเดียวกัน เมื่ออสรพิษขบกัดผู้ใดหมอทั้งหลายยังสามารถถอนพิษร้ายนั้นได้ แต่จะถอนพิษของผู้ถูกมัจจุราชประทุษร้ายย่อมทำไม่ได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม เวลาที่งูกัดใครเนี่ยค่ะถ้าไปหาหมอไวๆเนี่ยหมอสามารถถอนพิษได้นะคะแต่ถอนพิษของความตายทำไม่ได้เช่นเดียวกัน แพทย์ผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้คือแพทย์ธรรมมนตรีแพทย์เวตรุณะแพทย์โพชะอาจจะกำจัดแม้พิษพญานาคได้ แต่แพทย์เหล่านั้นก็ยังหนีความตายไปไม่ได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม โอ้ชื่ออาจจะยากหน่อยนะคะถ้าเรารู้จักเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นคุณหมอแผนกนั้นคุณหมอแผนกนี้เก่งกาจขนาดไหนก็ตามทีคุณหมอยังต้องตายเลยขนาดเป็นคุณหมอที่รักษาพวกเราให้หายจากโรคก็ยังหนีความตายไม่ได้เช่นเดียวกัน วิชาธรเมื่อได้อาคมชื่อโครมนย่อมหายตัวได้ด้วยโอสถทั้งหลาย แต่หายตัวไม่ให้มัจจุราชเห็นนั้นย่อมทำไม่ได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม วิชาธรเขาก็มีเวทมนต์เหมือนกัน เขามีเวทมนต์ที่ชื่อว่ามนต์หายตัว ซ่อนตัวได้ด้วยการกินยาและปรุงยานั้นด้วยตัวเอง แต่ที่สุดแล้วต่อให้หายตัวได้ ความตายก็ยังมองเห็นเราอยู่ดี เห็นไหมคะ จะเป็นใครก็หนีความตายไม่ได้จริงๆ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ ย่อมไม่ไปสู่ทุกขติ ธรรมและอธรรมมีวิบากไม่เสมอกัน อธรรมย่อมนำไปสู่นรก ธรรมย่อมนำไปถึงสุคติ สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีแต่จะล่วงไปไม่ถอยกลับคืน และย่อมแตกสลายไปในที่สุด ครั้นอโยครกุมารทูลอธิบายเหตุผลให้พระบิดาทรงทราบแล้ว ก็ตรัสยืนยันว่าทรงปรารถนาจะสละกาม ความยึดติดอยู่กับสุขทางโลก และกราบทูลลาพระบิดาพระมารดาเพื่อเสด็จออกบวชประพฤติธรรม เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็ทรงเห็นคล้อยตาม และเสด็จออกบวชพร้อมพระโอรส ส่วนพระมเหสี อำมาตย์ ข้าราชบริพารและชาวเมือง ก็พากันออกบวชตามเสด็จพระเจ้าพรหมทัต เป็นมหาสมาคมใหญ่เข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ความทั้งสิ้นเป็นดังนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ในครั้งก่อนนั้น พระองค์ก็ทรงออกบวชเพื่อออกจากกามความยึดติดกับความสุขทางโลก อันเป็นหนทางที่จะเอาชนะมัจจุราชได้ พระบิดาพระมารดาในครั้งนั้น ได้มาเป็นมหาราชสกุล มหาสมาคมใหญ่ที่ตามเสด็จออกบวชในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนอโยครกุมารก็คือ เรา ตถาคตนั่นเอง ทั้งหมดที่ฟังไปนะคะ อโยฆรชาดกหรือว่าเจ้าชายผู้ไม่กลัวมัจจุราช การบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีของโพธิสัตว์ เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นอโยฆรกุมาร ทรงใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความจริงว่า พญามัจจุราชหรือความตาย มีอำนาจเหนือสิ่งใดในชีวิตมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายไม่ว่าจะมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ สมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษใดๆ ก็มิอาจเอาชนะหรือหนีพ้นอำนาจของพญามัจจุราชหรือความตายไปได้ ถึงแม้อโยครกุมารจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมากเพราะเป็นพระโอรสของพระราชาได้รับการคุ้มครองอารักขาให้รอดพ้นเงื้อมมือจากนางยักษ์ร้ายและภัยอันตรายทั้งปวง แต่อโยครกุมารกลับมีความคิดว่าต่อไปภายหน้าก็ไม่อาจรอดพ้นเงื้อมมือพญามัจจุราชหรือความตายนั่นเอง กรรมหรือการกระทำที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็คือการหลีกออกจากกามสุขหรือการบำเพ็ญเนกขัมมะคือทำใจให้ออกจากความยึดติดกับความสุขทางโลกโดยพิจารณาเห็นสัจธรรมหรือความจริงแท้ของสิ่งทั้งหลายในโลกด้วยสติปัญญาว่า ทุกคนเกิดมาย่อมหนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตาย ถึงแม้การบำเพ็ญเนกขัมมะจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่เป็นการกระทำที่ประเสริฐที่สุดที่จะนำไปสู่การสิ้นทุกข์ การบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีดั่งนิยามธรรมที่ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของกรรม คุณน่ะธรรม ค่าของธรรมอยู่ที่การสิ้นทุกข์ ธรรมนะคุณ สิ่งใดก็ตามทีค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดดีพูดดีทำดีสิ่งที่ได้เราก็จะได้รับสิ่งดีๆที่เรียกว่าเป็นความสุข เมื่อไหร่ก็ตามน้องๆเริ่มคิดไม่ดีเริ่มเกเรเริ่มทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ สิ่งที่ได้ก็คือความทุกข์ไม่ใช่ทุกข์ของเราคนเดียวแต่เป็นทุกข์ของพ่อแม่ด้วย เช่นเดียวกันค่ะได้ฟังธรรมะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ก็คือทางพ้นทุกข์เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆคะอโยครกุมารเจ้าชายผู้ไม่กลัวมัจจุราชเห็นไหมคะถ้าน้องฟังไปมันทำให้เราได้แนวคิดอะไรเยอะมากเลยเนาะที่สุดแล้วในวันนี้ไม่มีใครไม่มีวันสุดท้ายของชีวิต เราไม่สามารถหนีความตายได้เราหนีพญามัจจุราชไม่ได้แต่เราสามารถทำให้ทุกชีวิตทุกเวลามีคุณค่าที่สุดก่อนที่จะถึงวันนั้นต่างหากเชื่อว่าน้องๆคงจะได้แนวคิดดีๆเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นเด็กดีเป็นหัวใจของพ่อแม่แบบนี้นะคะคิดเอาไว้ก่อนว่าเราคือหัวใจของพ่อแม่นะอย่าทำอะไรแย่ๆเพราะว่าเดี๋ยวหัวใจพ่อแม่จะเจ็บที่สุดแค่น้องเป็นคนดีไม่ทำร้ายคนอื่นพี่อ้อยเชื่อว่าอโยครกุมารคือสิ่งที่น้องสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วจริงๆนะคะกับเนกขัมมะบารมีดีใจที่น้องๆมีโอกาสได้เปิดมาแล้วก็ได้ฟังพี่อ้อยเล่านิทานให้ฟังโอกาสหน้าคงมีโอกาสมาเล่าให้ฟังอีกนะคะขอบคุณค่ะ
โครงการ บารมีดีที่ตน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน เชื่อมโยงภูมิต้านทานต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างโลกอนาคตที่ดีสำหรับลูกหลานของเรา ในดำริของ หลวงปู่ทองใบประภัสโร ประธานสงฆ์วัดนาหลวง อภิญญาเทสิตธรรม จังหวัดอุดรธานี